เบอร์กล่องละ500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะมีอย.นะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่งจะมี15กรัมนะคะ อื่นขาย590เราขายเราไม่ขายเราขายเพียงแค่200คนอื่นใส่5ซองเรา ค่ะรับประทานก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงนะคะมันจะขับถ่ายนะคะดีท็อกล้างลำไส้ทำให้พุงยุบค่ะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะคะใจโทรมาเลย 0816304622 หรือ Line ID @lina.gang ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่า กล่องหนึ่ง500ไม่ขายเราขายเพียงแค่300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง12กรัมค่ะอร่อยมาก นะคะ ขายถูก แต่ขาย190เราขาย ฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 1,000 ส่งนะเราขายส่งค่ะมีตัวแทนทั่วประเทศ 100,000 คนออกไปทั่วชมสนใจโทรมา 4622 หรือ Line ID @lina.gang ค่ะ สลิมดิ้งเฟสค่ะกล่องละ500ขายเพียง205กล่องฟรี12ปีตก170เป็นกาแฟผสมส้มยูสุบอร่อยไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะควบ ผิวนะคะอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะแล้วก็กินก่อนอาหารจะดักจับไขมันกินหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญช่วยการขับถ่ายนะคะสลิมดิ้งเฟชิโนสนใจ โทร 0816304622 หรือ Line ID @lina.gang Line มี @lna.gang ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู นงนุชพัทยาค่ะ เลือดออกไหม โอ้เจ็บเลย มีเทนโซพาร์ตมันฮะ ตะบองเพชรอ้าวเดินก็ไปหยิบแม่อ้วน ไปคุยเลย มีเพลงอีก เพลงเนี่ยมีเพลงกลัวจะโดนบล็อก เพลงมันเห็นแล้ว ขายยังอ่ะ คุณผู้ชมนี่เป็นสวนกระบองเพชรของสวนนงนุชพัทยาค่ะ มาก เป็นสวนที่สวยที่สุดในโลก เนี่ยถ่ายต้นพวกนี้ มีไอ้น้ำ มาจัดสูตร อันนี้ไม่รู้
สีฟ้านะคันละ30 ล้าน
ฮะ
คันละ30 ล้าน
สีฟ้าไหน30 ล้านเอาถ่ายรถให้คุณผู้ชมดูสิ เนี่ยถ่ายไปถ่ายรถให้คุณผู้ชมดูรถเนี่ย
รถผมเกาะทหารเดี๋ยว
อ๋อโอเคพอ